สวัสดีครับพามาตามแม่หลุ่ยต่อเด้อนะครับในงวดก่อนเพิ่นฝันว่ารถหายนะครับ ทะเบียนรถ537นะครับ เลขออก356นะครับลดแต้มเดียวพี่น้องบ่ได้ลดให้เนาะ ผู้ใดลดก็คงสิมีโชคได้ยินข่าวว่ามีผู้มีโชคนำอยู่นะครับสำหรับผู้เพิ่นซื้อเป็นเพิ่นก็ลดแต้มนะครับเอาไปตามต่อว่าแม่หลุ่ยฝันไหมไปนะครับ ไปติดตามกันด่วนๆเลยครับ สวัสดีครับแม่หลุ่ยครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เลขแม่หลุ่ยคือแม่นนะเด้อเนาะ
สวัสดี FC
ค่ะ
เลขว่าได้
ฝันเกี่ยวกับรถเนาะ
อืม
รถอีหลีพี่น้องรถแต้มหมอรวยก็ลืมรถแต้มให้เนาะ
โอเค
537นะครับ เลขก็มาออกเงี้ยเขาไปตัว
มันออก
356
356
356ให้แม่นรถ7เป็น6ก็ได้เลยเนาะ
ค่ะ
3ตัวโตดเนาะ ยังมีฝันนี่เขาอยู่ได้ฝันที่เกี่ยวกับปานกับน้ำเสี้ยนเนาะ
อืม
51หมู่3เด้อนะครับไอ้ตัด13ก็ถึงเลยเนาะ ก็ถือว่าเพิ่นฝันแม่นทั้งสองฝันเนาะ มีรวยรถเป็นคนฝันแม่นได้แต่ว่าเราสิ
แล้วสียัง
ไอ้ซ่าจังหน่อยเนาะ
<laughs>
บ่ทันใจ FC ปานใดเนาะ
โอ้ยโทรก็บ่รับจักคนเนาะแล่นนำรถก็บ่ทันเนาะ
โอ้ยยางหาเฮียนตัวน้ำมาแลกอะไรตัว
อืม
ถือว่าฟันคักดีเนาะเนาะฟันเจ้าฟันได้ก็เกี่ยวรถคันนี้
ฝันว่ารถเสียนำหาหมดคืนก็บ่เห็นบัดไปเห็น ได้รถขึ้นมาอยู่แต่ว่ากุญแจมันบ่ได้มานี่แหม โตก็ยังว่าเลขมันสิอยู่นำรถบ่อยู่นำกุญแจดอกว่าซั่น
แม่นพอรถกุญแจมาได้ไหม
เออแต่กี้ก็ฝันมาว่ามันขึ้นกกไม้แม่นบ่รถคันนี้
มันย่ำรถ เออ ครับ
อันนี้ฝันว่ามันเสียได้ขึ้นมาอยู่แต่ว่ากุญแจบ่ได้คืน
รถเต็มเดียวเนาะ
อืม
เสียดาย
แต่หัวนั้นเฮาก็ฝันว่ามันขึ้นกกไม้มันก็ยังถืออยู่เลยมันก็ยังรถคือกัน
ครับ
อืม
ก็ฝันแรกฝันกับนั่นเสี้ยนเนาะ
อืม
นี่ก็ฝันหักอยู่เด้
ฝันว่าพญาเซียนเป็นงานนั่นล่ะ
เออ
งานบุญเพิ่น
เจ้าก็คิดในใจว่าซื้อหาหนึ่ง
เออ
ไปฮอดถามแล้วบ้านเลขที่51อีก
อืม
วันนั้นว่าหมู่3เนาะ
อืม
51หมู่3
เออเฮาตัด51 53 13 แล้วก็ถือแล้วเหลือ3
เออมันอยู่ในนี่
รวยก็ลง
ตัวเนาะ
อยู่ใน
13ให้อยู่
ก็ถือว่าเข้าเนาะ
บัดนี้พี่น้องเลยโทรมาว่าเพิ่นโทรมาตั้งแต่วันที่เท่าใดวะ แต่วันที่25พุ่นเด้เพิ่นว่าเลขเจ้าได้ตัวใดน่ะ โอ้ยก็ฝันว่ารถข่อยเสียได้คืนอยู่พี่อ้าย537ว่าซั่นเพิ่นก็เลยโทรมาบอกว่าได้อยู่เด้อซุ่มปึกพะนะ <laughs> งวดก่อนบอกเพิ่น93เพิ่นก็อ่านหวยเอาหัวเอา
เออ
เพิ่นก็ว่า93เพิ่นเลยซื้อ63เฮาก็บ่คิดพ้อคือเพิ่นเนาะ
งวดนี้มันไปกลับหัวเอาเพิ่นเลยได้ตาโตดเด้อ
เออบัดนี้เพิ่นได้เลขโต๊ดเพิ่นเลยว่าคันเจ้าบอกแต่เนิ่นๆข้อยก็สิได้อยู่ว่าซั่นว่า
แม่นนี่ดอก
อันนี้ก็บอกเพิ่นช้าจักหน่อยเพิ่นโทรมา25แต่ว่าให้เพิ่นเลาะพุ่นประมาณเลาะสิสิ้นเดือน
ฝันดีๆเจ้า
อืม
เฮ็ดให้มันได้เด้อได้เฮาวันนี้
ก็เลยว่าอั่นยามได้เลขก็โทรมาบอกแหน่มีแต่ได้โทรนำเอาแล้วว่าแล้วจม
โอ้อยู่ช่อง
อย่าพากันปึกหลายเลยบอกเพิ่นเข้าเบิ่งเพิ่นก็เข้าบ่เป็น
มันเฮ็ดบ่เป็น
โทรศัพท์เพิ่นแบบของอันสมัยเก่าแม่กดปุ่ม
แบบกดปุ่มโอ้ยมันบ่ได้ดอกค่ะแบบ
โอ้
เออ
กดมา สมัยเก่า
เพิ่นก็เป็นคนเฮ็ดเลขคือกันเพิ่นมักเลขเพิ่นเฮ็ดเลข
เด้อ โอ้
อืมผมถ่ายไปนั่น
เพิ่น
พี่น้องไม่ใช่มีแต่คนมักเลขเนาะ
เออเพิ่นเฮ็ดเลขมาแต่เพิ่นเป็นผู้บ่าวส่ำน้อยเพิ่นว่าเลขงวดนี้เข้ากันอยู่เด้นะข้อยก็มักอยู่93ว่าซั่นว่าเจ้าได้จักบาทได้จังได๋ข้อยซื้อแต่93เจ้าคือปึกแท้9กับ6มันตัวเดียวกันพะนะเพิ่นว่า
เด้
เออ
โอ้ยเนาะ
จักหน่อยเพิ่นก็โทรมาอีกแต่เบิ่ง
แกมือใหม่เท่าแม่หลุ่ยฟันไว้ต้องหมดไป
บ่แล้วบ่ทันได้ฝันเด้
อืม
อันเมื่อคืนมาคิดนำเลขนำเบอร์บ่ถืกหลายก็เลยนอนไป
มันเซ็งอยู่ดิ
เออกำลังเซ็ง ฝันว่าได้เห็ดคักๆก็ตีเลขบ่เป็นเว้ย
เออฝันสุดท้ายเนาะ ที่ข่อยไปถ่ายลงประมาณเที่ยงเที่ยงน่ะเขาลงให้เจ้าเที่ยง
เออฝันว่าแม่จ้อยเอาเห็ดมาส่งฮอดเฮียนเพิ่นแม่กระโดงบักใหญ่
กับบักกอกหาหน่วย
คือสมัยเก่านี่แม่เก็บเอาโลดเจ้าอยากได้จักหน่วยก็เอาโลดบักกอก ก็เลยว่าข่อยเอานำเจ้าห้าหน่วยเท่าล่ะเห็ดข่อยก็สิเอาเด้เห็ดโดงหนึ่งเฮาเครื่องเดียว บัดนี้เลยไปนั่งโต๊ะอีกเห็ดก็เต็มโต๊ะอยู่บ่มีผู้ใดเอานำจักคนแหมเลยว่ามันเป็นตัวใดล่ะรวย57เหรอเหี้ยปะนะ
เฮ็ดเป็นห้าเป็นหกเลย
ก็แน่ว่าเพิ่นว่ามันออกแล้ว
ก็ว่า57 56กันแล้วให้56มันก็ออกเลยแล้วมัน75ตกเรื่องรถเจ้า
ส่วนมากว่ามันออก
มันออกแล้วเอา59กับ57ซะเพิ่นว่า
เออ
56มันก็ออกไปแล้ว
นั่นล่ะ
นี่ว่า
ว่ามันออกแล้วย้อนเพิ่นบ่ซื้อ
ก็ตีก็แม่หลุ่ยอยู่ว่าเฮ็ดนะหาบ่เฮ็ดว่า
ได้คักอีหลีได้เห็ดได้ผู้เดียวเต็มโต๊ะแล้วก็โด้งนั่นก็ได้เครื่องหนึ่ง
เลขมันก็เข้า
แต่ว่าบักกอกนี่สิเอาแค่ห้าหน่วยน่ะมันซ้ำบอกเลขเลยเด้เนาะ
เออกินก็กินจนอิ่มผู้เดียว
กินจนอิ่มผู้เดียวแม่เห็ด มันมาค้านผู้นี้ว่าซื้อ57แล้วก็เลยไปซื้อ 57
ผู้นี้ว่ามันออกแล้วว่า
เออ
เลยบ่ได้
ซื้อ57โลกเอี้ยเพิ่นน่ะย้านบ่ได้นำเขาก็ไปซื้อตัวบัด
เออมัน
ก็เลยกลายบัด
บ่เขาว่าในรถมันมี57 อยู่นะ
บาดเลขสามตัวบัดไปซื้อ537ผู้พี่อ้ายว่าลดแต้มหนึ่งเด้อบ่ลดนำเพิ่นบัดซื้อเต็มเลย537เพิ่นลดเพิ่นก็ได้อีกเพิ่นได้โต๊ดบัด
บ่ฝันเนาะพอสายเด้อสายนอนอยู่
เพิ่นนอกแล้วนอกเรา
นอกนอนอยู่
เลขบ่ถูกนอนแล้ว
อาต้องรอเพิ่น
เออต้องรอเพิ่น
รอเพิ่นไข้ก่อนเนาะ
แต่ว่าเลขเพิ่นเข้าข้างหน้าเด้เนาะ
เออ
เลขท้ายสามตัว
เออ
02 022ก็มีเลขหลังเลขหลัง อันหนึ่งมันออก012เด้
อืม
เมื่อวานเราไปหาลอตเตอรี่อยู่น้องบ่มี
บ่มีเนาะ
อืม
อุ้ยหาบ่ได้หวันหาบ่ได้ดอกเอ้ย
บ่ได้แล้วมันบ่มีเงินเนาะ
เออ
หาจ่อๆหมด
บ่
เลข
อันเลขนี่เพิ่นเป็นหยังจังหามักให้มื้อสุดท้าย นอนอยู่นี่สิได้เลขมื้อสุดท้ายตลอดเลย
แม่นอีหลีสังเกตว่าแม่หลุ่ยเป็นซั่น
มันเป็นได้
ปัญหามันก็คือบางครั้งแม่หลุ่ยก็บ่พ้อหมารวยซะ พ้อก็พ้อหลาๆซะจังซี่มันก็
สิฝันมื้อสุดท้าย
เออตี 5แล้วเด้เพิ่นมาบอกแม่ยายจ้อยเพิ่นว่าเจ้าเอาเห็ดกับบักกอกนำข่อยบ่พะนะเอาตัวเลยว่าจั่งซี้ บัดนี้เลยไปเหลียวเห็นบักกอกป๊าดบักกอกคืองามแท้แต่ว่าข่อยสิเอาห้าหน่วย เห็ดข่อยก็สิแบ่งเอานำเจ้าด้งหนึ่งเอาเครื่องเดียว
ก็ซ้ำบอกเลขเนาะ
เออบัดนี้มานั่งลงอีกเขาเจ้าก็เอิ้นไปเอาเห็ดอีกบัดแกงบัดนี้ซุ่มเต็มโต๊ะก็เต็มอยู่แม่บ่มีผู้เอาถามยายไหมบัดปะกุงเอานำข่อยบ่ยายบ่ข่อยบ่อยากเห็ดพะนะแล้วว่า
เอาเฮาสิลงตัวใดเลยมื้อนี้
ยังว่า
มีตัวมีตัว
บ่ทันมีเลขมาเด้
ทันมีเนาะ
แต่ว่าก็มัน มันบ่มั่นใจนะ ลงไปมันก็บ่นั่นเนาะ
เออ เอา ต้องรอด
ไปเสี่ยงมื้อแลงซะเนาะ
ฝันไปเด้อเนี่ย ฝันคือสิได้เสี่ยงบ่ฝัน
เอา ก็
อ้าว อยู่ตัวได้เดี๋ยวบ่ได้ดอก บ่ได้ดอก
ก็บ่มีหมอ
เอา เจ้าลงไปก่อน ต้องให้พี่น้อง
เนาะ
หามันเป็นครึ่งงวดพญากันนั้นเสี้ยน งวดนั้นก็ 51 เห็นว่าเขาอยู่น่ะ
ไปเข้าลาว
ฝันแรกอะนะ
มันออกลาว
เออ ลาวได้มื้ออื่น
ลาวได้มื้ออื่น มันลง
เอาลงไปหาไปลาว เจ้าแม่นอยู่เด้
จักแล้ว คันลงมันก็บ่มีหลายตู้เด้
อันนั้นแล้วก็หาไปลาวมื้ออื่น
ลาวออกมื้ออื่น
ของเจ้ามันเข้าลาวดีมื้อ
เข้าลาว
เจ้าจำได้ว่ามื้อข่อยบ่นำเจ้าหักมันออก 51 มันข่อยว่าอย่านำลงไปทางเอ้ยซั่น บ่มีเขาตัวเขาลงหมดซั่น แม่นเจ้าลงมันก็ 51 เข้าลาว
เลขลาว
เต็มๆ เลยมื้อนั้นน่ะ
อันนี้หามันเป็นเลขลาว เพราะว่ามื้ออื่นมันออก
เออ เอาลอง
เอาเลขบ้านลงซะซั่น
เอา ฝันจังได๋
เออ บ่ต้องถามดอก
เด้
เออ
เออ ว่าเนี่ยเอาไปลาวเนาะ เพิ่นฝันดีเพิ่นอักเอาเด้อพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่น
แต่ว่าสิเข้าลาวหรือเข้าหยังล่ะ
เดี๋ยวก็สิไปหยังล่ะวะ
เออ
ไปสิลงก่อนแล้ว เพราะว่าไม่รู้ฝันมันเคยเข้าลาวดีอยู่นะ เขาสิว่า ก็สิลงลาวก่อนหรือลงไทย
ก็แล้วแต่เพิ่นสิพิจารณาเอา เฮาก็บ่มั่นใจดอก
เด้
เออ
ฝันเกี่ยวกับเฮียนนี่บ่
วันที่หยัง
เอา 16 นี่ล่ะ 16 กย นี่ล่ะ ไทยนำ ลาวนำ เพราะว่าเราเคยฝัน ฝันแรกมันแม่นไหม งวดก่อนเราก็ฝันเกี่ยวกับน้ำเสี้ยนว่ะ 51 หมู่ 3 มันก็บอก
ที่ว่ามันออก
เออ งวดนี้เราก็ฝันต้องงวดแล้ว เราบ่บอก
เลขลาวมันออก
เราชั่งใจก่อนแล้วว่ะ เนาะ ก็เลยว่า 160 บ่
เออ เอา 60 61 ไป ส่ำนั้นล่ะ เอาไปใส่ก่อน
160 บ่
เออ
เลขบ้าน
เอาหมู่ 3 บ่
เออ เอาก็เอา
เนาะ
160
ถ้าเราสองตัว 616 60 ไปซั่นล่ะ
เนาะ เท่านี้บ่ 16 60 เนาะ ฝันเกี่ยวกับบ้านเด้อนะ มันเลยว่า แต่ว่าก็ลองไปลาวนำมื้ออื่นเนาะ
มื้ออื่นติเลขลาว
มื้ออื่น
ตามลาวด้วยเด้อนะครับ
เออ ให้เอาอันนี้ไปเสี่ยงอีกตัวมื้อแลง ได้ยังไดสิบอกว่า
เนาะ ตามลาวมื้อนำเนาะ เดี๋ยวจังได๋มื้อเช้ามาตามทีหนึ่ง หาบ่ได้ฝันลาวดีๆ แล้วรวยแล้วก็ลาวแม่นอยู่เด้ แต่แม่นมื้อนั้นแล้วเสียของผมว่าเอาลงซะเลยว่าซั่น 15 น่ะ แต่แม่นได้ลาวเต็มๆ เลยตัวเดียวซ้ำ
มันเข้าลาวเนาะ
ลาวบ่ลง อันนี้ก็ตามลาวเนาะ แต่เฮาลงเป็นไทยเด้ เพราะว่าฝันแรกเรามาเข้าไทยนะ แต่ว่ากับพี่น้องหามีมักก็ลงเล่นลาวมื้ออื่นเนาะ
ค่ะ
ลาววันที่ 3 แม่นบ่
ค่ะ
มื้อนี้เฮามาถ่ายในวันที่เท่าใดเนี่ย
วันที่ 2
เฮาถ่ายวันที่ 2 เนาะ
ค่ะ
ก็บ่แน่อาจจะบ่ได้ลงมื้อนี้หรืออาจจะลงมื้ออื่นก็ได้
เลขออกวันพุธ
ให้โชคให้หมานนำแม่หลุยเด้อนะครับ
นั่นละ
เอานะครับ คุ้มคอคักไปมาหลุดปากแล้วพี่น้อง
ฝัน
ฝันเกี่ยวกับบ้านนี่แหละ แต่ว่าท่านบอกความฝันว่าซั่น แต่ขอไปเสี่ยงก่อนเพิ่นว่านะ ก็ว่าเลขบ้านนี่แหละ บ้านเลขที่ 160 หมู่ 3 นะครับ เพิ่นว่าเอาสองตัวพอ 16 กับ 60 เด้อนะครับ พี่น้องผู้ใดอยากไปเสี่ยงลาวมื้ออื่นก็ลองไปติดตาม ลองเอาไปเสี่ยงมาเด้อ หามีโชคนำแม่หลุ่ย ให้โชคให้หมานสำหรับเลขรัฐบาลไทยแล้วก็เพื่อนบ้านฝั่งลาวมื้ออื่นเด้อครับ โชคๆ หมานๆ ขอบคุณแม่หลุ่ยหลายเด้อ
ค่ะ
ที่มาแบ่งปันเนาะ
ค่ะ
เอา สำหรับแม่หลุ่ยขอบคุณหลาย สวัสดีครับ